สวัสดีครับผมกลุ่มอาเหลี่ยมนะครับวันนี้ผมจะนำนำเสนอเกี่ยวกับโปรแกรม Glaucoma Identitfier ที่ผมออกแบบและพัฒนาขึ้นมานะครับ About Us นะครับ Glaucoma Identitfier เป็นระบบนำทำนายความน่าจะเป็นของโรคต้อหิน โดยใช้ในการแก้ปัญหาเพื่อผู้ที่อยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาล ผู้ป่วยไม่มีความรู้มากพอที่จะตรวจสอบอาการเบื้องต้นว่ามีโอกาสเป็นโรคต้อหินหรือไม่ หากพบว่ามีโอกาสเป็น จะรีบไปพบแพทย์ก่อนเกิดอาการลุกลามครับ Architecture of Glaucoma Identitfier System นะครับ Preprocessing นะครับ Input Dataset ออกมานะครับ ก็เป็น Training Model Prediction นะครับ Input Image เข้าสู่ Main System แล้วก็จะเป็น A I System แล้วก็ออกมาออกมาเป็น Output ครับ
ครับผมในส่วนของ demo นะครับ เราจะหาไฟล์ทั้งหมด สี่พันหกร้อยหกสิบสอง ไฟล์จากทั้งหมด สี่ คลาส และใช้ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ ไฟล์สำหรับ training นะครับ และใช้ เก้าร้อยสิบสอง ไฟล์สำหรับหาค่า validation นะครับ คลาสของเรา สี่ คลาสก็จะมี Glaucoma Cataract Diabetic Retinopathy และ Normal นะครับ โดยเราจะแบ่งเป็น Layer Type Output Shape และ Param นะครับ ที่จะเห็นอยู่ epoch หนึ่งทับหนึ่งร้อย ก็คือเราจะทำการ train หนึ่งร้อย รอบนะครับ
ก็ train ครบหนึ่งร้อยรอบแล้วนะครับ เราก็จะได้อันนี้จะเป็นกราฟแสดงความแม่นยำของการ training กับ validation นะครับ ส่วนอันนี้เป็นกราฟ training loss กับ validation loss นะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนการ prediction นะครับ ให้เราเลือกรูปนะครับ ที่เราจะทำการนำมาพยากรณ์เบื้องต้นว่าเป็นโรคต้อหินหรือเปล่านะครับ นะครับอย่างรูปนี้ครับ รูปนี้ผลพยากรณ์ก็จะบอกว่า this image most likely belong to normal with ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตาปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ตาปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ Glaucoma นะครับ นี่นะครับบอกว่าเป็น โรคต้อหินนะครับ นี่บอกเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอจบในส่วน demo แต่เพียงเท่านี้นะครับ
สำหรับ Language and Tool นะครับ เครื่องมือที่ใช้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ จะเป็น Visual Studio Code นะครับ และเครื่องมือที่ใช้พัฒนา เอ ไอ นะครับ จะมี Visual Studio Code Keras Tkinter Pillow NumPy แล้วก็ Matplotlib แล้วก็ TensorFlow ครับ
ครับในส่วนของ Code Review นะครับ library ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ Matplotlib นะครับ ใช้สำหรับพอตกราฟนะครับ NumPy นะครับใช้สำหรับดำเนินการเกี่ยวกับพวกตัวเลขนะครับ พวก array การจัดการตัวเลขนะครับ โอ เอส นะครับใช้สำหรับการทำงานเกี่ยวกับพวก Operating System ภายในเครื่องนะครับ พี ไอ แอล นะครับ ใช้สำหรับ การจัดการพวกรูปภาพนะครับ TensorFlow ครับ ใช้สำหรับ พวกการ ใช้ Machine Learning เอ ไอ นะครับ inpython.display นะครับ ใช้สำหรับการจัดการ Image แล้วก็พวก Display นะครับ Tkinter นะครับ ใช้สำหรับ การ เรียกใช้ จี ยู ไอ นะครับ แล้วก็การจัดการไฟล์ Dialog นะครับ Pathlib นะครับ ใช้สำหรับ การเรียก path ภายในเครื่องนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามีการกำหนด Dataset นะครับ path เท่ากับ R แล้วก็ path ภายในเครื่องนะครับ ที่เป็น Dataset ที่เราจะใช้ train นะครับ Image count length นะครับ อันนี้ใช้สำหรับตรวจดูนะครับว่าเรา ตรวจเช็คไฟล์ครับว่าเราจะใช้ รูปที่นำมาเป็น Dataset เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ครับ Batch size นะครับ ใช้สำหรับกำหนดขนาดการอ่านข้อมูลแต่ละรอบนะครับ img height นะครับ การกำหนดความสูงของรูปภาพ img width นะครับกำหนดความกว้างของรูปภาพครับ ถัดมานะครับโค้ดสำหรับการ train train ดี เอส นะครับ เป็นโค้ดสำหรับการ training นะครับ โดยเราจะแบ่ง dataset สำหรับ training เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็น validation นะครับ จะแบ่งอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ ใช้สำหรับ validation ครับ ต่อมานะครับคำสั่ง class name เท่ากับ train ds class นะครับ คือการอ่าเราจะพิมพ์คลาสออกมาจาก dataset นะครับ ว่า dataset ของเราเนี่ยจะมีคลาสอะไรบ้างครับ โดยเราแบ่งเป็นสี่คลาสนะครับ มีต้อหิน ต้อกระจกโรคเบาหวานขึ้นตา แล้วก็ดวงตาปกตินะครับ ต่อมานะครับ pil.figure นะครับ อันนี้เราจะใช้สำหรับแสดงภาพข้อมูลที่นำมาทำนายแบบสุ่มนะครับ โดยสุ่มยกตัวอย่างจากเก้ารูปนะครับ Normalize layer นะครับ อันนี้จะทำการ normalize แปลงสีให้สอดคล้องกับการทำ ซี เอ็น เอ็น นะครับ เพื่อที่จะได้เครื่องทำงานง่ายขึ้นและรู้จักนะครับ ต่อมาขั้นตอนของ define model นะครับเป็นการกำหนดคลาสครับ คลาสมีสี่คลาสอย่างที่บอกครับ มีโรคต้อหิน ต้อกระจก เบาหวานขึ้นตา แล้วก็ดวงตาปกติครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของโค้ด model dot compile นะครับ จะเป็นโค้ดสำหรับการแสดงค่าความแม่นยำ accuracy ในการ train นะครับ มีค่าค่า loss เท่ากับ tf dot keras losses expected ในส่วนข้างล่างนี้เป็นสำหรับจำนวนครั้งนะครับ ที่เราใช้ train โมเดลนี้นะครับ ใช้การ train ทั้งหมด หนึ่งร้อย รอบในการ train นะครับ เอ ซี ซี เท่ากับ val cc เท่ากับ loss เท่ากับ val loss เท่ากับนะครับ อันนี้เป็นค่าการแสดงผลนะครับ ความแม่นยำ ค่าความผิดพลาดนะครับ ที่อยู่ในโค้ดนะครับ Frame เท่ากับ tk frame root ข้างล่างนี้เป็นส่วนของ จี ยู ไอ นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ select pick อันนี้ส่วนของการคลิกเพื่อ prediction นะครับ โค้ดสำหรับ prediction นะครับ เริ่มที่ file path เท่ากับ file dialog นะครับ file dialog จะไปหาไฟล์ภายในไฟล์ Explorer ของเครื่องเรานะครับ เพื่อนำภาพมา prediction นะครับ
สำหรับข้อเสนอแนะในการพัฒนาระบบให้สมบูรณ์ในอนาคตนะครับ ข้อ หนึ่ง เพิ่ม Training Dataset ให้มากขึ้นนะครับ ข้อ สอง วิเคราะห์ของระบบเป็นเพียงการพยากรณ์จาก Machine Learning เท่านั้น และยังไม่ได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญ หากต้องการตรวจสอบโรคจริงๆนะครับ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญร่วมด้วยครับ อันนี้จะเป็น reference กลุ่มเรานะครับ อันนี้จะเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ